If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น พี่ต้าขอจบเหนือสเปอร์เป็นรางวัลปลอบใจแฟนปืน มิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซนอลยอมรับว่าจบอันดับ 7 ได้ตั๋วไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไม่ใช่ความสำเร็จ แต่จะพยายามจบอันดับให้ได้เหนือกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เพื่อเป็นรางวัลปลอบใจให้กับแฟนปืนใหญ่ ทุกอย่างมันอยู่ในมือของเรา ว่าเราจะทำให้แฟนบอลมีความสุข และช่วยให้เราไปจบในอันดับที่ดีขึ้น ทุกอย่างเป็นบวก อาร์เตต้ากล่าวหลังถูกถาม เรื่องทำอันดับแซงหน้าสเปอร์ในวันปิดซีซั่นอาทิตย์นี้ ถ้าอาร์เซนอลชนะไบรตันและสเปอร์เสียแต้มในเกมเจอเลสเตอร์ซิตี้ พวกเขาจะจบในอันดับที่เหนือกว่าไก่เดทองเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2016 และถ้าจบซีซั่นในอันดับ 7 พวกเขาจะได้ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรายการใหม่ของยูฟ่า เรามีประสบการณ์ในช่วง 2-3 ปีหลังมานี้ กับความยากลำบากในยูโรปาลีก กับจำนวนเกมและผลกระทบสั้นๆตลอดในพรีเมียร์ลีก มีประวัติศาสตร์มากมายกับทีมที่ได้เข้าร่วมยูโรปาลีก กับผลกระทบเชิงลบต่อตำแหน่งในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด เราเข้ามาใกล้แล้ว สโมสรแห่งนี้ต้องได้เล่นถ้วยยุโรป เราจะพยายามจบให้ได้อันดับดีที่สุด หลังจากนั้นเราค่อยมาว่ากัน เมื่อเราได้มีส่วนร่วมในรายการยุโรปแล้ว อะไรคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะต้องทำ เมื่อถูกถามว่าพอใจกับอันดับ 7 แล้วหรือยัง อาร์เตต้าตอบทันทีว่ายัง นี่ไม่ใช่อันดับที่เราต้องการ ชิงท็อปโฟร์เดือด โอเว่นและลุงมาร์คฟันธงพรีเมียร์นัดปิดซีซั่นสองกูรูดังเมืองผู้ดี ฟันธงพรีเมียร์ลีกนัดปิดซีซั่น ดูกัน เชลซี ลิเวอร์พูล และเลสเตอร์ ทีมไหนจะหลุดท็อปโฟร์ มาร์ค ลอเรนสัน นักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่ออังกฤษ แสดงความเห็นถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของซีซั่น 2020-2021 ในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคมนี้ โดยเชื่อว่าเชลซีจะบุกไปชนะแอสตันวิลล่า 2-0 และหงแดงเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 ส่งผลให้ทั้งสองทีมคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ในขณะที่หงแดงรั้งอันดับ 4 ของตาราง โดยมี 66 คะแนนจาก 37 นัด เท่ากับเลสเตอร์ซิตี้ และมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าถึง 4 ลูก แถมนัดสุดท้ายสุนัขจิ้งจอกต้องเจองานหนักในการรับมือท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกด้วย ขณะที่เชลซีอยู่ที่ 3 มี 67 คะแนน ทัศนะของลอเรนสัน อาร์เซนอลชนะไบรตัน 2-0 แอสตันวิลล่าแพ้เชลซี 0-2 ฟูแล่มเสมอนิวคาสเซิล 1-1 ลีดชนะเวสต์บรอมวิช 2-0 เลสเตอร์แพ้สเปอร์ 1-2 ลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 แมนซิตี้ชนะเอเวอร์ตัน 3-0 เชฟฟิลด์เสมอเบอร์ลี่ 1-1 เวสต์แฮมชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-0 วูฟแพ้แมนยู 0-2 ขณะที่ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ได้ให้ทัศนะผ่านเบดวิกตอร์โดยมองตรงกันว่าเชลซีและลิเวอร์พูลจะเอาชนะคู่แข่งพร้อมกับคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีก ทัศนะของโอเว่น อาร์เซนอลชนะไบรตัน 1-0 แอสตันวิลล่าแพ้เชลซี 0-2 ฟูแล่มแพ้นิวคาสเซิล 1-2 ลีดชนะเวสต์บรอมวิช 3-1 เลสเตอร์แพ้สเปอร์ 1-2 ลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 แมนซิตี้ชนะเอเวอร์ตัน 3-0 เชฟฟิลด์เสมอเบอร์ลี่ 1-1 เวสต์แฮมชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 วูฟแพ้แมนยู 0-1 อาร์เซนอลยังลุ้นโควต้ายุโรป โอบามยองและเปเป้ตะบันใส่ไบรตันส่งท้ายซีซั่น ปืนใหญ่ยังคงได้ลุ้นโควต้าบอลยุโรปถ้วยใบใหม่ อย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก เกมนี้เล่นในบ้านส่งท้ายพร้อมแฟนบอล จัดแนวรุกทั้งปีแอร์อเมริกโอบามยอง และนิโคลัสเปเป้ที่กำลังฮอต ร่วมไล่ล่าสกอร์ในเกมรับมือไบรตันนัดปิดท้ายซีซั่น คืนวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคมนี้ เริ่มแข่งขันเวลา 22 นาฬิกา สนามเอมิเรตสเตเดียม มิเกล อาร์เตต้า กุนซือของอาร์เซนอลพาทีมชนะคริสตัลพาเลซ 3-1 ในเกมล่าสุด เป็นการคว้าชัย 3 นัดติด และไม่แพ้มา 5 เกมแล้ว สภาพทีมล่าสุด อาร์เตต้าไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติม ขาดแค่ดาวิดลุย และเอ็กตอร์เบยริน ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ก่อนแล้ว ส่วนแกนหลักขาประจำรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นร็อบโฮลดิ้ง กาเบรียลมาเกาเยส บูคาโยซาก้า โทมัสปาเต นิโคลัสเปเป้ เอมิลสมิธโร และปีแอร์อเมริกโอบามยอง ยังพร้อมบู๊ตามปกติ เกรแฮมพอตเตอร์ กุนซือไบรตัน พาทีมพลิกชนะแมนซิตี้ 3-2 ในเกมล่าสุด เป็นการคว้าชัยนัดแรกในรอบ 3 เกม สภาพทีมเกมนี้ที่แน่ๆพอตเตอร์จะไม่มีแดนนี่เวลเบก กองหน้าที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าเพิ่มมาจากเกมล่าสุด รวมไปถึงโยเอลเฟลมัน ทาริกแลมตี้ โซลี่มาส และดาวี่ปอปเปอร์ ที่เดี้ยงยาวอยู่ก่อนแล้ว เช่นเดียวกับนิวโมเปที่ยังติดโทษแบน แต่พอมีข่าวดีในรายของลูอิสดัง กองหลังตัวหลักที่พ้นโทษแบนกลับมาเสริม แต่แกนหลักขาประจำรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์ อดัมเวบสเตอร์ อิบบิซูมา ปาสกาลโกรส อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และเลอันโดตอสซา ยังพร้อมช่วยทีมเหมือนเดิม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซนอล 4-2-3-1 แบรนเลโน คาลัมแชมเบอร์ รอบโฮดิ้ง กาเบรียลมาเกาเยส เคียแรนเทียนี โทมัส ปาเต โมฮัมเหม็ด เอลเนนี นิโคลัส เปเป้ เอมิล สมิธโร บูคาโย ซาก้า ปิแอร์มริก โอบามยอง ผู้จัดการทีม มิเกล อาริต้า ไบรตัน 4-4-1 โรเบิร์ต ซานเชส เบนไวท์ อดัม เวบสเตอร์ ลูอิส ดัง แดนเบิร์น อลิเรซา ยาฮันบัก อิบบิซูมา ปาสกาลโกรส สตีเวน อัลซาเต้ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เลอันโด ตอสซา ผู้จัดการทีม เกรแฮม พอตเตอร์ ผู้ตัดสิน โจนาธาน มอส สถิติการพบกันที่ผ่านมา ไบรตันแพ้อาร์เซนอล 0-1 ไบรตันชนะอาร์เซนอล 2-1 อาร์เซนอลแพ้ไบรตัน 1-2 อาร์เซนอลเสมอไบรตัน 1-1 ไบรตันเสมออาร์เซนอล 1-1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะคริสตัลพาเลซ 3-1 ชนะเชลซี 1-0 ชนะเวสต์บรอมวิช 3-1 เสมอเบเยริอัล 0-0 ชนะนิวคาสเซิล 2-0 ผลงาน 5 นัดหลังสุดไบรตันชนะแมนซิตี้ 3-2 เสมอเวสต์แฮม 1-1 แพ้วูฟ 1-2 ชนะลีด 2-0 แพ้เชฟฟิลด์ 0-1